นี่คือ หก ข้อที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ All New Porsche Cayenne Electric ตัวไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ
Up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกยานยนต์ณขณะนี้เลยนะฮะ เพราะนี่คือการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของ เอส ยู วี ที่โด่งดังที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นก็คือเจ้า All New Porsche Cayenne Electric นั่นเอง ลืมภาพ Cayenne ที่คุณเคยรู้จักไปได้เลยครับ เพราะการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานไฟฟ้าในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชุดเครื่องยนต์ แต่เป็นการสร้างนิยามใหม่ของคำว่าสมรรถนะและความหรูหราในร่างของ เอส ยู วี ซึ่งวันนี้ผมได้ list หก ข้อที่น่าสนใจที่คุณต้องรู้ก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ว่าทำไมเจ้า All New Porsche Cayenne Electric ถึงได้ชื่อว่าเป็น Hyper เอส ยู วี ตัวจริง ข้อที่ หนึ่ง นะครับ สมรรถนะระดับ Hyper เอส ยู วี ถ้าพูดถึง Porsche สิ่งแรกที่คุณนึกถึงคืออะไรครับ สมรรถนะใช่ไหมฮะ เจ้า Cayenne Electric คันนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้นนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นตัวแรงอย่าง Cayenne Turbo Electric เพราะมันเป็นรถ เอส ยู วี ที่แรงที่สุดเท่าที่ Porsche เคยผลิตมา เมื่อคุณใช้ Launch Control จะได้พละกำลังสูงสุดที่น่าตกใจถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งพันห้าร้อย นิวตันเมตร ตัวเลขเหล่านี้ทำให้ เอส ยู วี คันนี้สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สองจุดห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ซุปเปอร์คาร์หลายคันยังอายเลยนะฮะ โดยทั้งหมดนี้มาจากระบบมอเตอร์คู่ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Porsche Traction Management ที่ทำให้การถ่ายทอดพลังงานลงสู่พื้นได้อย่างเฉียบขาดและแม่นยำที่สุด ข้อที่ สอง สถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ และการชาร์จเร็วเป็นพิเศษ ถ้าพูดถึงปัญหาหลักๆของรถ อี วี หลายคนต้องนึกถึงการชาร์จไฟแน่นอนใช่ไหมครับ แต่ Porsche แก้ไขปัญหานี้ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่างสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ ซึ่งช่วยให้ Porsche Cayenne Electric รองรับการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge ได้สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงที่สถานีชาร์จอีกต่อไป โดยคุณสามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สิบหก นาทีเท่านั้น หรือในกรณีที่คุณรีบมากๆ การชาร์จเพียง สิบ นาทีก็สามารถเพิ่มระยะทางวิ่งได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรแล้วครับ และสำหรับคนที่บ้านมีพื้นที่นะฮะ นี่คือ Porsche รุ่นแรกที่มีออปชันการชาร์จแบบไร้สาย Inductive Charging ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ เพียงแค่ขับรถเข้าไปจอดก็สามารถชาร์จได้เลย เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับ ข้อที่ สาม ห้องโดยสารแบบ Digital Flow Display เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับสิ่งที่ Porsche เรียกว่า Flow Display ซึ่งเป็นการยกระดับประสบการณ์ดิจิทัลไปอีกขั้น สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยก็คือแผงหน้าปัดที่เป็นจอโค้ง Curved โอ แอล อี ดี Screen ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดเก้า นิ้ว ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนขับโดยเฉพาะ ให้ความคมชัดระดับสูงสุดและไม่มีการสะท้อนแสง และที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือออปชันเสริม จอแสดงผลสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า Passenger Display ขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้ว ที่ผู้โดยสารสามารถควบคุมระบบนำทาง สตรีมวิดีโอ หรือเล่นเกมได้ โดยที่คนขับจะไม่ถูกรบกวนด้วยฟังก์ชัน Private View นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอุ่นเบาะ รวมถึงไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร Ambient Lighting อีกด้วย ข้อ สี่ Aerodynamic แบบ Active เพื่อให้ได้ระยะทางวิ่งที่ไกลและความเสถียรสูงสุด Porsche ได้ใส่ระบบ Active Aerodynamic เข้ามาใน Cayenne Electric แบบจัดเต็ม ซึ่งจะไม่ใช่แค่สปอยเลอร์หลังที่ปรับได้ แต่รวมถึง Active Aero Blade ที่ท้ายรถ และแฟลประบายความร้อนที่ด้านหน้า ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันเพื่อปรับรูปทรงของรถให้ลู่ลมที่สุด เมื่อคุณต้องการความเสถียรที่ความเร็วสูง องค์ประกอบเหล่านี้จะสร้างแรงกด downforce ที่มหาศาล แต่เมื่อคุณต้องการระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้น พวกมันจะปรับตัวเพื่อลด drag หรือแรงต้านอากาศให้เหลือน้อยที่สุด และในแง่ของมิติตัวถังนั้นเจ้า Cayenne Electric มีความยาวและระยะฐานล้อที่ยาวขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้รถดูใหญ่ขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขามากขึ้นทำให้การเดินทางในระยะไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าเดิม ข้อ ห้า ช่วงล่างอัจฉริยะขั้นสูง รถที่สามารถทำความเร็วได้ขนาดนี้ย่อมต้องมีช่วงล่างที่รองรับได้ ซึ่ง Porsche ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ เพราะเจ้า Cayenne Electric นั้นมาพร้อมช่วงล่างถุงลม Adaptive Air Suspension พร้อม Porsche Active Suspension Management ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นเลยนะครับ แต่นั่นยังไม่พอครับ เพราะเจ้า Cayenne Electric นั้นมาพร้อมระบบบังคับเลี้ยวล้อหลัง Rear Axle Steering ที่ช่วยรถที่ใหญ่โตคันนี้รู้สึกเหมือนกำลังขับรถสปอร์ตขนาดเล็ก ด้วยการเพิ่มความคล่องตัวในการเลี้ยวที่ความเร็วต่ำ และมอบความมั่นใจสูงสุดที่ความเร็วสูง นอกจากนี้ในรุ่นเรือธงอาจจะมาพร้อมระบบ Porsche Active Ride ที่สามารถชดเชยการเคลื่อนไหวของตัวรถได้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการโยนตัวจากการเข้าโค้ง หรือการกระดอนบนพื้นผิวที่ไม่เรียบทำให้คุณได้ทั้งความสบายแบบรถลิมูซีน และการควบคุมแบบรถสปอร์ตในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ ข้อ หก ความอเนกประสงค์ที่เหนือกว่า อี วี ทั่วไป สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ เจ้า Cayenne Electric ยังคงเป็น เอส ยู วี ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังคงรักษาความอเนกประสงค์ไว้ได้อย่างครบถ้วน แม้จะเป็นรถ อี วี แต่เจ้า Cayenne Electric ยังคงมีความสามารถในการลากจูงที่น่าประทับใจ ด้วยน้ำหนักลากจูงสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับรถ อี วี ในระดับเดียวกัน ทำให้คุณสามารถลากเรือหรือรถพ่วงขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระก็หายห่วง เพราะนอกจากจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่แล้ว เจ้า Cayenne Electric ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าหรือ frunk ขนาด เก้าสิบ ลิตร ให้คุณได้เก็บสายชาร์จหรือสัมภาระเล็กๆน้อยๆได้อย่างเป็นระเบียบ และนี่คือ หก ข้อที่ตอกย้ำว่าเจ้า All New Porsche Cayenne Electric ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถที่เปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้า แต่มันคือการ Reimagine นิยามของ เอส ยู วี ในแบบฉบับของ Porsche อย่างแท้จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จที่รวดเร็วทันใจ พละกำลังที่ดุดัน ห้องโดยสารที่ล้ำอนาคต หรือช่วงล่างที่ชาญฉลาด ทั้งหมดนี้ทำให้เจ้า Cayenne Electric คันนี้พร้อมแล้วที่จะเป็นผู้นำตลาด Hyper เอส ยู วี อย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะคิดว่าข้อไหนเด็ดสุด ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.